สวัสดีจ้า วันนี้ Joy Channel จะแกงไก่ใส่ฟักเด้อจ้า
รอติดตามชมเนาะเพราะว่าตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว
รอติดตามชมนะ
เหลือแต่ตอนตั้งเตาค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ก็มีไก่มีฟักจ้ะ
แล้วก็
ที่แกงกะทิ
แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ
เครื่องปรุงจ้ะ
โอเค เดี๋ยวเรารอไปวับตอนปรุงอาหารนะ
จ้ะ ว้าว
ค่ะ แล้วขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการหั่นฟักนะคะ เราใช้ฟักต่างประเทศเนาะ ดูน่ากินมากเลย การทำครั้งนี้ก็จะใช้ฟักจำนวนแค่2ลูกนะคะ เราก็จะปาดครึ่งอย่างนี้นะ เราปอกมาแล้วนะ ไม่ได้ถ่ายตอนปอกเปลือกออกให้ดูเด้อ แล้วก็จะมาหั่นเป็นลูกเต๋าแบบสวยงามนะคะ ดูทุกคนดูมันสวยมากเลยค่ะ เนี่ย ดูชัดๆ ดูใกล้ๆเด้อ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน สวยมากดูสิ หั่นแบบชึบชึบชึบ
มีดก็คมกริบ
มีดคมมากแม่
ตอนนี้วิธีหั่นไก่ค่ะ เอาเฉพาะเนื้อตรง นั่น เอามันออกหน่อยนึง แล้วเราก็ หั่นไปแล้วก็สับ คนไทยเขาไม่ชอบเนื้อไก่ ล้วนๆเขาจะเอาไก่ติดกระดูกด้วยค่ะ มันถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมาก จะบอกว่าเนื้อไก่แบบดีมากแล้วแม่เนี่ยดูสิ ดูวิธีการหั่นของเราดู
นะ วิธีการหั่นเนี่ย และอีกด้านหนึ่งเราก็จะสับจ้ะ เอาเนื้อออกมาผสมกระดูกค่ะ กระดูกไก่
แล้วก็หั่นทีละชิ้น
หั่นทีละชิ้นแกง
โอ้โห หั่นทีละชิ้นนะทุกคน อันนี้คือขั้นตอนการหั่น เราหั่นตามใจตัวเองเลยใช่ไหมคะ
จ้า หั่น
แล้วก็สับ
แล้วก็สับกระดูก เพราะว่าคนไทยเขาไม่ชอบกินเนื้อไก่ไง เขาจะกระดูกติดเนื้อถึงจะอร่อยจ้ะ
ประมาณนี้นะทุกคน ดูนี่คือตอนสับค่ะ นี่ระหว่างรอก็เจ้าแมวเหมียวก็ดูคุณแม่เขาทำอาหารค่ะ ตอนนี้จะเริ่มได้ยังคะคุณมาดาม
ตอนนี้เริ่มแล้วจ้า ตอนนี้กำลังจะคลุกนะจ๊ะ
นี่กระตั้งกระทะให้ร้อน
ตั้งกระทะร้อนเสร็จแล้วเอากะทิใส่จ้า
กะทิใช่ไหม อันนี้กะทิของประเทศไทยหรืออะไรคะ
กะทิรส อร่อย อร่อยดีจ้ะ
ของไทยหรือของอะไรแม่
ของไทย
ใช่ไหมคะไม่เคย นี่นะต้องบอกว่าคนไทยทำอาหารไม่เป็นนะ ก็เลยต้องดูมาดามทำเด้อ
เคี่ยวกะทิก่อนค่ะ
เคี่ยวกะทิให้มันเป็นอะไร เคี่ยวกะทิให้มันเป็นอะไรคะ
ให้มันแตกมันแล้วก็เอาพริกแกงใส่
แล้วอันนี้แกงไก่ฟักนี่ใช้เวลากี่นาที ประมาณโดยประมาณ
อุ้ยนานอยู่จ้ะ
ดูเด้อพี่น้องดู
ลองมาดูเด้อจ้ะ
แล้วพอเคี่ยวมันแล้วมันจะเป็นอะไรต่อ
ก็แค่ให้มันแตกมันจ้ะ เดี๋ยวรอให้กะทิแตกมันกันนะคะ
เดี๋ยวแตกมันรอมันแตกมันก่อนนะ
พริกแกงอันนี้แช่แข็งไว้นะคะมาจากเมืองไทยค่ะพริกแกงเผ็ด
ใส่เยอะไหมคะหรือว่าพอดี
ใส่ก็ประมาณเท่ากับพอดีจ้ะ
เพราะว่าคุณจอยกินไม่ค่อย
นี่พริกแกงแช่แข็งจ้า
ใส่แค่นี้ใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อจากที่นี่นะ ซื้อมาจากเมืองไทยค่ะเขาเอามาแช่แข็ง ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
เจอต้องบอกก่อนว่าคนทำเมาอยู่เลยพี่น้อง
ไม่ได้เมาดื่มเบียร์แก้วเดียวเองค่ะ
2 ขวด2 แก้วหนึ่งก็อีกหนึ่งป๋องขวดหนึ่งก็อีกหนึ่งป๋อง อ่ะรอพริกแกงละลายนะทุกคน
ลูกสาว จ้าพริกแกงละลาย
รอพริกแกงละลายจ้า
เดี๋ยวก่อนพริกแกงแช่แข็งแตกมันนะจ้า
กะทิเริ่มแตกมันแล้วแม่โอ้โห โอ้แตกมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
นี่กะทิแตกมันจะเป็นอย่างนี้ ที่แตกมันแล้วค่ะ
ถ้าเราใส่ของพริกแกงไม่ได้มันต้องกวนกะทิก่อน
ตอนนั้นมันแตกมันไง
แล้วเราต้องใส่อะไรเพิ่มอีกอ่ะ
อู้หอม หอมพริกแกงเนาะ พริกแกงด่านขุนทดค่ะแล้วที่เราก็จะใส่ไก่นะคะ
ไก่นะคะ
ใส่ไก่ค่ะ
โอ้
นี่ ใส่ไก่ ใส่น่องไก่ไปเลยค่ะ
น่องไก่แล้วหลังจากใส่แล้วต้องทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ใส่กะทิอีกจ้ะ แล้วก็นะแม่ผัด
ทำให้มันสุกก่อนใช่ไหม เวลากินไก่มันจะได้เข้าไปกับพริกแกงใช่ไหม
ใช่ เข้าเนื้อ
ความรู้ใหม่เดี๋ยวพี่น้องใครอยากทำก็ต้องลองเด้อจ้า
อันนี้ลูกสาวมาพากเลยจ้ะ
หอม
พริกแกงพูดตอนไก่ใหญ่
ชิ้นไก่สิ
ๆตอนพูดภาษาโคราชคือตอนจ้ะ
ต่อนก็ได้งั้นก็ไม่เฟกแล้วเด้อต่อนไก่
ตอนไก่ อย่างนี้นะอย่างนี้แตกมันแล้ว
ต่อไปอะไรนะเพิ่มกะทิใช่ไหมคะ
เอา หยด จ้าหยดกะทิไปเรื่อยๆเห็นไหมแตกมันเห็นไหม
แม่มาดมหน่อย กะทิเขานัวเนาะ หอมเอาใส่ไปอีก
กะทิอร่อยดีไงค่อยๆเหยาะลูก
ค่อยๆหยอดหรอห้ามใส่ทีเดียว
เห็นไหมมันที่แตกมันเห็นไหมมันที่แตกนะ
ใส่แค่กะทิไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มใช่ไหม นี่คือใส่แค่กะทิเลยไม่ต้องมีน้ำ
เดี๋ยวเราต้องใส่นั่นก่อนเสียดายไม่มีใบ
โหระพา
ไหนใบแมงลักจ้ะ
ใบแมงลัก
ที่บ้านเราเรียกใบอะไรเนาะ
ใบอะไรนี่แหละที่กินอร่อยอร่อยหอมๆอ่ะ
ที่แกงให้นี่นะจ๊ะ
วันนี้เราลืมเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เราลืม
นี่ค่ะมันมีอยู่แล้วมันเหี่ยวทิ้งเลยก็เลยนั่นเห็นไหม ลืมใส่
นี่เริ่มทำอะไรคะ
ทีนี้เริ่มใส่กะทิอีกค่ะ ใส่กะทิอีกเลยจ้ะพี่น้องนี่เห็นไหมแตกมันเห็นไหม
ใส่แค่นี้คือจบเพราะว่าจริงๆใส่แบบเกือบกล่องนึงเลยเนาะ
ใช่ปกติมันก็หนึ่งกล่องแหละ เราก็ล้าง
แต่ว่ามันนัวโอ้โหนี่ไงมันเป็นพริกแกงขึ้นมา
ก็นั่นแหละมันนัวเห็นไหม นี
โอ้
่
ยพี่น้อง
เปิดไฟกันนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มใส่
ปิดตอนน้ำหน่อยค่ะ
ไก่ยังไม่สุกเลยไง
ต้มมันไว้ก่อนเนาะ
เหลืองอร่ามเลยเห็นไหม
ต้มไว้ก่อนใช่ไหม อุ่นไว้ก่อนนะ
อุ่นไม่เตะก่อน
โอเคอุ่นให้มันแตกก่อนเด้อพี่น้องเด้อดูดูดู
ตอนนี้กำลังจะเอาฟักใส่นะคะพี่น้อง ฟักใส่เด้อจากไก่สุกแล้ว
นี่ใช่ฟักกี่ลูกคะ
ลูกเดียวจ้ะ
พูดฝรั่ง
ฟัก บ้านเขานะคะไม่ใช่ฟักเมืองไทยฟักที่นี่จ้ะ เดี๋ยวฟักใส่แล้วจ้า เสียดายไม่มีไฟ
แล้วต้องปรุงไหมนี่แม่
ปรุงดิลูก
แล้วปรุงตอนไหนเหรอ
กลางจะปรุงนี่แหละ
อืม
ให้อันนี้เสร็จสุกสักหน่อยก่อน เปิดไฟแดงสุดเลยจ้ะ Joy Channel ก็ทำไปเช็ดไปเด้พี่น้อง
ประมาณนี้ นี่แหละค่ะครัวสะอาด
พี่วันนี้ก็ยังเหมือนเก่ายังไม่ค่อยสะอาด
เนาะ โอ้ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคน ให้โฟกัสที่รสชาติเอาเด้อพี่น้อง
ตอนนี้แกงฟักใส่ไก่น่ากินไหมพี่น้อง
น่ากินเด้
แต่ขาดใบนั่นน่ะจ้ะ
โหระพาเอ้ยสาระเนี่ยเอ้ยอะไร
ไหนใบ นี่
แมงลัก
ใบอะไร
อะไรวะ เออใบหอมๆเขารู้อยู่
นี่ ใบอะไรที่เขานั่นน่ะ
ใบนั่นแหละ
มาอยู่นี่จานเป็นปี
สาระเนี่ย
โหระพาสาระนี่
โหระพา
ไม่ใช่ใบกะเพราไม่ใช่โหระพา
ใบหอมๆอ่ะเขารู้อยู่เขารู้อยู่ คนในคลิปอ่ะใครรู้พิมพ์คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
ใครรู้พิมพ์คอมเมนต์มา
นั่นแหละ Joy Channel ลืมจ้ะ
ลืมจริงๆเดี๋ยวค่อยไปตอนปรุงนะพี่น้องหรือปรุงเลยนี่ยังเนาะ
ปรุงเลยจ้ะ
ปรุงเลยใส่อะไรก่อนอันดับแรก
เดี๋ยว อันดับแรกก็
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาจ้ะบางคนเขาก็ใส่ พวกอันนั้น Joy Channel ไม่ชอบจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาช้อนช้อน
นี่คือรสตายตัวเลยใช่ไหม
จ้า
แล้วต่อไปใส่อะไรคะแม่มาใส่อะไรบ้างใส่แค่น้ำปลากับน้ำตาลเนี่ย
ใส่น้ำปลาน้ำตาล
แค่นี้เนี่ย
อันชูรสก็ใส่แต่
แต่ว่าเราไม่ใส่เนาะเพราะว่า
จ้า
แฟนแม่แพ้ผงชูรสนะคะ
เพราะ ว่าสามีเพชูรสสามีก็ไม่ใช่หรอกที่ตามจริงก็สามีไม่กินหรอกกว่าเขาแกมาลองชิมไงค่ะ
มาชิม เขาว่าแกต้องมาชิม
แกมาชิมอยู่
ใส่แค่นี้เหรอ
วันนี้ใบนั่น
โอเคเดี๋ยวรอตอนสุกเด้อรอดูตอนสุกเด้อพี่น้องดู
จ้ะ
ตอน
ที่เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง
อะไรนะคะ
ตอนนี้ เสร็จแล้วจ้ะแกงฟักใส่ไก่
แต่เราไปผงชูรสมาแล้วเนาะ
จ้ะปรุงหมดแล้วจ้ะปรุงเรียบร้อยหมดแล้วจ้ะ
น่ากินไหมทุกคน
แกงฟักใส่ไก่น่ากิน
น่ากินดิ
แกงฟักใส่ไก่ค่ะ
โอเค
ขาดแต่ใบแมงลักจ้ะ
แต่ตอนนี้บ่มีดอกจ้าคิดบ่มีดอก
จ้ะแตกมันสวยมากเลย
ซื้อเอา
เดี๋ยว Joy Channel ชิมก่อน
คิดว่าอร่อยมากอะพอชิมไปแล้วรอบนึง เราต้องบอกเขาว่าเราเติมปลาร้าไปนิดนึง
เติมน้ำปลาร้าไปหน่อยนึงสุดยอดจ้า
โอเค งั้นวันสำหรับวันนี้ก็ อะไรนะพอแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวตัดคลิปมาลงให้ทุกคนดู
จ้า เดี๋ยวจะช่วงลูกอยู่นี่3 เดือนจะถ่าย
ทุกวัน
จะทำกับข้าวถ่ายวันไหนว่างๆเด้อจ้ะ
ถ้าวันไหนทำ โอเค
Joy Channel ก็ทำงานอาทิตย์หนึ่ง3 วันจ้ะ เดี๋ยวนั้นก็จะมาทำกับข้าวให้ดูเด้อจ้ะพี่น้อง
โอเคค่ะกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีค่ะฝาก
Subscribe ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กิ้งกิ้งกิ้งกิ
กิ้งกิ้ง subscribe ในเด้อ้จ้า
ง